สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันๆไม่มีอะไรทำครับผม หยุดงาน ก็มาดูต้นมะละกอที่ตัวเองทำไว้นี่แหละครับผมตอนไว้นะ ตอนต้นมะละกอเพื่อที่จะเอาไปปลูกอีกเป็นให้มันได้อีกต้นหนึ่ง จากต้นเดียวก็กลายเป็นสองต้นไอ้ที่ส่วนที่เป็นข้างล่างเป็นเง่ามันก็จะแตกออกอีกเป็น หลายกิ่งหลายก้านเพื่อจะได้ทำให้มะละกอมันดก อีกฝั่งหนึ่งข้างบนก็จะเอาไปปลูก อันนี้ก็จะทำให้มะละกอกลายเป็นมะละกอเตี้ยพันเตี้ยไปเลยครับทุกคน ไม่มีอะไรทำจริงๆช่วงนี้ ดูต้นมันงอๆไปแล้วนะ วันๆก็มาถ่ายต้นมะละกอให้เพื่อนๆดูนี่แหละครับผมดู อันนี้อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ตระกูลเดียวกันนะมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ก็คือตัดออกตรงนี้ ตัดออกตรงนี้แล้วก็ให้มันแตกออกด้านข้างเห็นไหมครับผมมันแตกออกด้านข้างแล้ว มันก็จะแตกออกแบบนี้แหละ และมันจะต้องขึ้นมาอย่างน้อยก็ต้องมีสอง มีเนี่ยมีเห็นแล้วสาม ถ้าจะให้รักษาไว้ก็ต้องรักษาไว้ทั้งสามด้านเนาะสามต้นมันอาจจะขึ้นเยอะกว่านั้นก็ได้นะ อาจจะทำ นี่แหละเหลือไว้สักสามก้านสามกิ่งเพื่อให้มันโตขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นต้นมะละกอต้นเดียว แต่ว่าจะมีกิ่งสามกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งแล้วแต่เราจะเลือกเก็บไว้เนาะ แล้วก็จะมีมะละกอ ดกแล้วทีนี้ครับผม ต้นเดียวได้มะละกออีกหลายต้นเลย รู้จักคิดรู้จักทำปลูกกินไว้ปลูกไว้กินต้นเดียวที่เดียวสถานที่ปลูกที่เดียวต้นเดียวก็จะได้มะละกอได้หลายต้นอยู่ดกครับผมรอดูผลงานในอีกหลายเดือนอยู่ครับผมอีกหลายเดือนอยู่แต่ช่วงนี้ก็จะพามาดูต้นแบบนี้แหละครับผมดูนับวันนับ วันนับเดือนนับอาทิตย์ไป ให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ โอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เจอกัน EP ต่อไปครับผมกับต้นมะละกอ